สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอัปเดต map Anime Dimension นะครับผม ซึ่งคลิปนี้พี่ปักหมุด โค้ดไว้ให้แล้วนะ เป็นโค้ดที่ยังใช้ได้อยู่ณตอนที่พี่ลงคลิปนะครับผม ก็เดี๋ยวอัปเดตนี้มีอะไรมามั่งนะครับ ตัวละครใหม่ครับ 2 ตัวครับ skin ใหม่ 5 skin ครับ ล็อบบี้ใหม่ครับที่เป็นธีมในเวอร์ชันซากุระนะก็สวยดีนะครับ แล้วก็บอสลัดนะครับรีเมคใหม่นะครับผมรีเมคเนี่ยคือ remake map นะไม่ได้มีอะไรมากมาย ตัวละครนะครับก็มีในรูปแบบ Robux แล้วก็ในรูปแบบโทเค็นนะ สำหรับ Robux นะครับก็จะเป็นมูอิจิโร่นะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าพี่คิดไว้แล้วนะครับว่าทางเกมเนี่ยจะปรับ Robux ขึ้นนะครับผมจาก 2,000R นะจะเป็น 2,500R นะอันนี้ตีแบบกลมๆเนาะคนดูจะได้เข้าใจกันง่ายๆเพราะว่า เห็นแล้วล่ะว่ามันมีแววว่ามันจะต้องขึ้นนะครับผมมันก็ขึ้นจริงๆนะแล้วก็ดูแล้วเนี่ย มันอาจจะยังขึ้นได้อีกนะครับพี่คิดไว้นะว่ามันอาจจะยังขึ้นได้อีกแต่มันอาจจะยังไม่ทำให้เกินนะครับซองจินอูนะพี่คิดไว้นะเพราะซองจินอูเนี่ย patch ที่แล้วถ้าจำไม่ผิดนะ patch ไหนสัก patch เนี่ยที่มัน up ราคาขึ้นอ่ะพี่ก็คิดไว้แล้วเดี๋ยวพวกเนี้ยแม่ง up ตามแน่นะครับแล้วแม่งก็ up ตามจริงๆด้วยนะซึ่งถ้าใครตาม ในคลิปไคโดอ่ะพี่จะพูดอยู่ว่า ถ้าแม่งขึ้นแม่งขึ้นแน่ๆนะครับผมแล้วแม่งก็ขึ้นจริงๆนะครับผมและเดี๋ยวตัวนี้นะครับพี่จะรีวิวในคลิปหน้าละกันนะครับส่วนคลิปนี้นะเราจะมารีวิวตัวละคร late อย่างมิซึริกันนะครับผมเอ้ย มิซึริใช่ไหม <laughs> ลืมชื่ออีกละพูดชื่ออยู่ก็เฮ้ย มิซึรินะซึ่ง ตัวละครตัวนี้นะพี่ก็รู้สึกแปลกใจมากนะปกติเนี่ยจะเห็นเนาะว่าเฮ้ยมีแบบ spam skill 1 2ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับผมskill 1 skill 2เนี่ยสแปมได้อะไรประมาณนี้แต่รอบนี้ไม่ครับรอบนี้ เป็น buff speed เฉยๆนะแล้วก็มี ulti ครับที่ฮิวเลือดนะพี่ก็รู้สึกแปลกใจเข้าไปอีกนะครับคือ assist แม่งเสือกไม่ฮิวเลือดไปแต่ถ้าเป็น ulti ธรรมดาฮิวเลือดนะพี่ก็แบบอ้าว แต่อาจจะคิดไว้แบบอาจจะมี awake หรือเปล่าในอนาคต อะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าตัวละครตัวนี้มันมาในรูปแบบที่ แบบ มีฮิวเลือดแล้วก็ทำ damage ไปด้วยนะแล้วก็แน่นอนครับว่า ulti มัน cooldown เร็วมากครับ45วินาทีซึ่งถ้าเทียบกับตัวละครก่อนหน้านี้มันก็ถือว่ามันเร็วกว่าตัวอื่นเยอะพอสมควรเห็นไหม45วิอ่ะก็ประมาณ5วิ3วิอาจจะเร็วกว่าเดกุ3วินะครับผมก็ถือว่าเห็นผลพอสมควรเนาะถ้ามี cooldown ยังไงก็เห็นนะครับผมแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่ของเขามานะครับผมแล้วก็มี ประดับนะประดับเนี่ยเป็นตีดูดเลือดนะถ้าจำไม่ผิดโอเคก็ยังตังไม่พอนะมีอยู่ 1,700 เดี๋ยวมีแล้วเดี๋ยวจะซื้อนะครับแล้วก็มีการ์ดเนาะ2ใบซึ่งการ์ดเนี่ย ระดับ legend รู้สึกสวยกว่า mythic นะแปลกๆแปลกๆนะคนดูก็ตามนั้นนะครับผมซึ่งอัปเดตเนี่ย มันจบแล้วไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพี่ก็ไปรีวิวตัวละครเนาะส่วน skin เนี่ยเดี๋ยวเราใส่ให้ดูหน่อยละกันเพราะหลังๆมาเราไม่ใส่ให้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่อันนี้อัตโทโฟรนะ ก็แค่เปลี่ยนชุดเปล่าวะเปลี่ยนหัว ส่วนมิซึรินี่อ่ะอันนี้ก็นี่น่ารักดีนะ อันนี้ power ครับ เมื่อไหร่มาคิมะผมจะมาแล้วครับ น้องยอผมมาแล้วมาคิมะผมเมื่อไหร่จะมาครับ <laughs> นี่แล้วก็ ยอนะยอก็ทำหน้าขรึมอยู่นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับธีมนี้เนาะ ก็ราคาเนี่ยมันก็จะอยู่750 เพชรเนาะ ก็เดิมๆนะครับผมส่วนชุดธรรมดานี่เดี๋ยวดูให้ดูนิดนึง ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะส่วนตัวพี่ชอบชุด maid มากกว่านะชุดนี้มันดูแบบแปลกๆนะสำหรับพี่ โอเค อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่าว่ามันจะประมาณไหนนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็พูดคุยกันเนาะว่าตัวนี้มันน่าเล่นไหมเพราะเดี๋ยวมีคนถามไปแล้วดีกว่าดีโอเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปพูดกันตรงนั้นนะ อ่ะมาตัวแรกครับมิซึรินะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามา test กัน skill หนึ่ง ฟุ้งฟิง ฟันเนี่ยก็ปกติแล้วทุกวันนี้มันทำออกมาค่อนข้างดีอยู่แล้วเกมนี้ ต่อมาครับ skill 2นี่ปั่นเป็นลูกข่างนะคนดูซึ่งโดยรวมเนี่ย skill 1 skill 2เนี่ยเป็น ปกติปะทุกวันนี้มันก็ต้องอย่างเงี้ย แต่ skill 2ไม่ได้เป็นอมตะนะคนดูเท่าที่ลองดูนะ skill 1นี่เป็นอมตะ skill 2ไม่อมตะนะ skill 1ก็ spacebar กระโดดได้นะครับต่อมาครับ skill 3ปิ้งแอตโทโฟเลยนี่แล้วก็มีหอก มีหัวใจนะปล่อยออกไปเหมือนเจ้ายามาโตะนะซึ่งก็อันนี้ก็เป็น skill หนึ่งที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะถ้าเจอกับบอสตัวอย่างเงี้ย บางครั้งเรากลัวเรา skill ว่ามันก็โอเคและแน่นอนครับเวลากด skill 3เนี่ยเราเป็นอมตะด้วยเนาะแต่พี่ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันมีแค่นี้หรอแล้วก็แค่วิ่งเร็วแค่นี้หรอมันไม่มี buff อะไรมากกว่านี้หรอ อยากรู้ระยะเหมือนกันนะว่ามันไกลขนาดไหนนะสมมุตินะเพราะว่าบางครั้งเราเวลาเล่น raid อะบอสมันแม่งวิ่งมั่ว ถ้าระยะประมาณเนี้ยมันถึงไหมอ่ะ ก็ไม่ถึง อ่ะมันได้ โอ้เดี๋ยวนะพี่คิดว่ามันต้องล็อกเป้าก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองล็อกเป้าว่าเราแบบ วิ่งไปไกลๆ อ๋อก็มีระยะของมันนะคุณดูไม่ได้ถึงกับแบบว่าโอ้อยู่ไกลขนาดไหนก็จะไปได้นะก็มีระยะของมันนะซึ่ง skill 3นะครับดูดิว่ามีกี่ฮิตนะ1 2 3ละ4พี่ว่า5ไหมโอ้จบที่4ครับผม4แล้วก็ครั้งหนึ่งปล่อยไป2ฮิตก็ประมาณ8ไหมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ก็ทำ damage ก็ไม่ได้เบานะครับผมซึ่งถ้าเล่นโดยรวมแล้วนะครับผมเวลาเล่นเนาะคือเวลาเรา1 2เข้าไปนะ2เรามันไม่อมตะเรากด3เพื่อให้เราเป็นอมตะก็ได้อ่ะเสร็จแล้วก็วิ่งออกมาเพราะว่าตัวเนี้ยวิ่งเร็วครับเวลากด skill 3เนาะส่วน ulti เนี่ยพี่รู้สึกว่ามันค่อนข้างว้าวมากนะสำหรับพี่นะครับผม เพราะไม่ค่อยเห็นแล้วไอตัวที่แบบต้องมาพึ่ง ulti นะครับผมนานแล้วนะหลังๆมา ไม่ค่อยได้เห็นละส่วนใหญ่ ulti มาเป็นไง Buff damage ลด cooldown skill มันเดิมๆอ่ะนะครับผมเดี๋ยวดู skill 4ตัวนี้หิวเลือดให้เพื่อน นี่ฮะโอ้โหพี่ชอบมากอ่ะคือมันฟันรัวมากคนดูแล้วก็มีลูกใหญ่ด้วยตอนจบนะซึ่ง เดี๋ยวหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับผมว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราแบบสมมติเรา skill ว่าวอย่างเงี้ยเราหันหน้าได้นะครับผมอ่ะ เห็นไหม คือ เรา skill ว่าวแล้ว damage ยังทำอยู่นะครับผมแม้ว่าเราแบบปล่อยออกไปแล้วนะ ซึ่งโหตัวเนี้ย ulti มัน cooldown เร็วมากเลยนะคือเราแบบเดิน story อย่างเงี้ยสไลด์ไปปุ๊บโอ้โหแล้วมอนแม่งเยอะอ่ะกดติเลยเดินปึ้ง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 หรือไม่ก็กด3เนี้ย กด1 3ก็ได้1 3ปุ๊บแล้วก็ ulti วิ่งเลยเพราะว่า3จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น ulti เราก็จะได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิมนะซึ่งอันนี้จะเห็นผลได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมเนี่ย story ตัวเนี้ยมีแววโหดแหละและแน่นอนครับโซโล่เวลาตีบอสอะไรเงี้ยแม่งก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะเพราะว่าบอสมีแค่ตัวเดียวเวลาเราตีใช่ไหม มันมีทั้ง skill ที่ทำให้ตัวเองแบบเป็นอมตะด้วยนะครับแล้วก็มี skill พุ่งเน้นตัวเดียวด้วยเช่นเดียวกันเนาะแล้ว skill ที่เหลือเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างมากๆนะครับคือ จบทุกอย่างนะตัวนี้ พี่คิดว่า พอๆกับดีโอเลยนะอันนี้นะคิดนะยังไม่ได้ลอง test แบบจริงจังเพราะว่าพี่ยังไม่มี trait หรือนิสัยตัวละครที่เป็นดีไวท์นะก็เลยไม่รู้ไงว่ามันเก่งมากน้อยแค่ไหนแต่เท่าที่ลองเล่นอะระดับ epic อะแบบ แค่นิสัย epic แม่งก็โหดแล้วนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะพี่ test มาก่อนแล้วนิดนึงนะ ถือว่า น่าเล่นนะครับถ้ามือใหม่นะครับเข้ามาเนี่ย3ตัวใหม่อะเดี๋ยวต้องมีคนถามว่าเอ้ยมีตัวไหนน่าสนใจบ้างตัวนี้เลยครับณปัจจุบันนะณ patch ปัจจุบันนะครับผม patch ต่อไปก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีตัวแทนมาหรือเปล่าซึ่งถ้าเทียบกับเดกูกับทันจิโร่นะครับมิซึริดีกว่าเยอะครับผม ต่อมานะครับขอตัดนิดนึงนะเมื่อกี้พี่อัดแล้วพี่รู้สึกว่าอธิบายไม่ค่อยเข้าใจนะมาเดี๋ยวรอบนี้อธิบายให้แบบรู้เรื่องเพราะว่าพี่ test ไปด้วยแล้วพี่ก็อัดคลิปไปด้วยนะเราก็มานั่งดูแล้วก็ แม่งไม่ค่อยเข้าใจนะเดี๋ยวลอง อธิบายแต่ละ skill ให้ดูแล้วก็ให้คนดูได้เข้าใจง่ายๆดีกว่านะครับผมสำหรับฟันนะตัวนี้ค่อนข้างเท่เลยนะคนดู เท่จริงๆนะตัวนี้ skill 1นะครับผมต้องบอกก่อนเนาะว่าทางเกมเนี่ยเขียนบอกไว้แล้วนะครับว่า มีโอกาส 50% ครับที่จะ ได้รับ damage 1.5x แล้วก็ no cooldown skill นะเท่าที่พี่เข้าใจนะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม ซึ่งง่ายๆนะครับก็คล้ายๆลูฟี่มาคิมะอิจิโกะซึ่ง3ตัวเนี้ยจะแค่ 25% หลายๆคนก็จะเห็นแล้วเนาะว่าแค่ 25% เนี่ยมันมีโอกาสติดถึง 5 ครั้งเลยนะครับผมถ้าเราแบบดวงโคตรดีเวลาเล่นอยู่ดีอยากแบบจะกด skill ไอเนี้ยแบบคล้ายๆ skill เนี้ยกันอะ ที่แบบวัดดวงอะแล้วแม่งเสือกดวงดีอย่างเงี้ยแบบอิจิโกะเงี้ยพุ่ง5รอบจึ๊ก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 โห ไกลเลยนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน skill หนึ่งตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมนี่ฟันจึ๊บจึ๊บอันเนี้ยดวงไม่ดีแล้ว <laughs> มาถึงกูก็มิดโชว์แล้วนะอ่ะ 50% นะ กดทีจึ๊บเห็นไหมติดละ ติดละ ติดแล้ว ติดแล้ว4ทีไงรอบที่2ติดไป4ทีแล้วว่าคนดูคิดดูดิว่า skill หนึ่งของเขาเนี่ยไม่ได้กระจอกนะคนดูอ่ะนี่ เดี๋ยวให้ดูระยะแบบคร่าวๆพี่คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้ น่าจะยังโดนอยู่เห็นไหม ไกลปะ ไกลไม่พอกว้างด้วยนะครับผม นี่ประมาณนี้ซึ่งเวลาเล่นเนี่ยพี่รู้สึกว่าแม่ง น่าจะสนุกกว่าไคโดอ่ะ โอ้โห ดูดิอันนี้กด skill หนึ่งรัวๆเลยเนี่ยโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องแต่ damage เนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยเวอร์มากนะเพราะว่ามันก็ ไม่ได้คีตลอดอ่ะเนาะ แล้วก็ damage แบบหลักหมื่นนะครับผม แต่ถ้าคนของถึงๆหน่อยเนี่ยพี่ว่าตีโคตรแรงนะตัวนี้ เพราะมันสแปมได้ตลอดแต่อาจจะเหนื่อยนะเวลาเล่นนะครับผม skill หนึ่งก็ประมาณนี้ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่า skill หนึ่งไม่ได้เป็นอมตะนะครับผมต่อมานะครับ skill สองครับอุ้ยซูมไกลนะครับผมคล้ายๆ โยริอิจินะครับผม ใช่ไหมโยริหรือโยรุวะโยรินะ นี่จึ๊กจึ๊กจะเป็นการลอยแล้วก็พุ่งไปนะครับผม แค่นั้นแหละ เป็นอมตะด้วยลืมบอก ต่อมาครับ skill 3เนาะทางเกมจะเขียนไว้ว่านะเพิ่ม speed 10 วินาทีนะกด จึ๊บ คล้ายๆใครนารูโตะครับผมนี่วิ่งไวขึ้นครับมีหมอกรอบตัวครับผม จริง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 อ๋อทำ damage แรงนะ ซึ่งโดยรวมเนี่ยหลายคนก็อาจจะแบบสงสัยว่าทำไมอยู่ดีมันถึงมี skill 3 skill 3เนี่ยออกแนว เขาเรียกว่า มา combo กับ skill 2พอสมควร ซึ่งเวลาเล่นดูแล้วกันนะกด buff ปุ๊บใช่ไหมกด2นะผมพุ่งไปปุ๊บเจอมอนนะกด1ปึ้งเนี่ยบางทีอ่ะมันไม่ตายใช่ไหม skill 3เราเนี่ยมันอาจจะแบบ มาโดนอ่ะแล้วมอนก็ตายนะครับผมบางครั้งอ่ะมันจะทำให้เราเคลียร์มอนเป็นชุดๆง่ายขึ้น สมมติเนี่ยมันมี2ชุดอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเราต้องหันหน้าซ้ายขวาอย่างเงี้ยฮะเรากด3มาปุ๊บใช่ไหมเราก็2สมมตินะแล้วก็1ไปปุ๊บแล้ว1เราเสือกได้ cooldown แบบรี cooldown ปุ๊บเราหันมาขวาอีกปุ๊บมันตายเลยนะซึ่งแน่นอนนะว่า skill มันก็ ถือว่าโดยรวมถือว่าโอเคนะแต่ skill หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้กว้างแบบทั้งจอเหมือน skill 3หรือ skill อื่นๆนะซึ่ง มันก็โอเคส่วน skill 2เนี่ยก็เหมือนแค่มาไว้พุ่งอ่ะไม่ได้มีอะไรไว้พุ่งเอาไว้อมตะนะส่วน skill 3เนี่ยเวลากดแล้วเราเนี่ยเห็นไหมอมตะแค่ตอนใช้นะแล้วหลังจากนั้นเราไม่ได้เป็นอมตะนะอันนี้ก็ต้องคิดดีๆด้วยนะครับผมอย่าเอาตัวเข้าไปแลกมากนักนะสำหรับตัวนี้นะครับผม อ่ะแล้วก็ skill สุดท้ายครับผมอันเนี้ยว้าวมากนะพี่หน้าพี่ก็ยังงงๆอยู่ตอนแรกนะครับผมคือ คือ ulti กดปุ๊บนะครับเราสามารถ spam skill 1นะครับผมได้นะครับ6วินาที คิดดูดิฟันโคตรเร็วแล้ว6วินาทีแม่งนานมากนะคนดูเดี๋ยวเรากดให้ดูอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าพี่กด ulti ปุ๊บจะไม่กด skill 1เลยนะครับผม กดปุ๊บ เดี๋ยวดูนะมันจะเป็นเอฟเฟกต์นี้อันเนี้ยคือเขาจะฟันเองนะครับผม ของเขานะ พอหมดปุ๊บเนี่ยเราเนี่ยจะมีออร่าอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยจริงๆเนี่ยเราสามารถกด spam skill 1ได้รัวๆแล้วนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนเนาะว่า หมดอมตะเมื่อไหร่เราค่อยมา spam skill นะเดี๋ยวกดให้ดูอีกทีหนึ่งนะ skill 4ปุ๊บ มันเป็นอมตะ เราไม่ต้องรีบกด skill 1นะ พอ ulti หมดปุ๊บกด skill 1ต่อได้เลยนี่ดูเห็นไหมนี่คือพี่กด1รัวๆเลยนะ ไม่ได้มีลด cooldown นะไม่ได้มีลด cooldown นะอันนี้คือ ดูดิ สับแบบยับหมาคนดู รัวจัด ไอเราก็เห็นว่าเฮ้ยเฮียไม่มี อะไรนะ no cooldown นะแต่พอมาดูดีๆเอ้า เชี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบการเขียนใหม่นี่หว่า <laughs> ก็ยังไงก็ยังอยู่นะไอ้ spam skill เนี่ยก็ยังอยู่กับเราอยู่นะโอ้แต่ skill หนึ่งเนี่ย ดีมากนะเอามาตีบอส story ตัวนี้จบนะดีมากแต่ยังไม่รู้ครับว่าถ้าเทียบกับไคโดมันจะขนาดไหนนะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้มีการสุ่มนิสัยที่มันจะได้ดีไว้ง่ายๆนะ นิสัยอะไรคนก็คือ trait เนาะที่ไอ ตรงช่องหน้าจอเรากดเลือก ไปสุ่มอ่ะคือพี่ว่าพี่ไม่ได้นะ ยังไงก็ไม่ได้นะเดี๋ยวลองเติมดูแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองกดดูนะครับว่ามันจะได้ไหมนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ2ตัวนี้นะครับผมซึ่งส่วนตัวคิดว่าส่วนนี้ค่อนข้างว้าวเหมือนกันนะครับผมสำหรับแผ่นนี้ ไม่คิดว่าจะเก่งอ่ะแต่ก็คิดไว้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเกมแม่งมีแต่ดาบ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 นะแล้วตัวดาบในดาบพิฆาตอสูรมาพอดีไง เอาสกอตเลยไอเวนลูกรักไงลูกรัก โอเคอันนี้เราก็ไปเล่น story เนาะหลังจากคลิปที่แล้วที่เคยทำมานานละเกี่ยวกับการอัปเดตเนาะเราก็จะบอกแล้วนะว่าเราจะไม่เน้นเวลานะครับแต่เราจะเน้นเทคนิคในการสไลด์และการเคลียร์มอนละกันพยายาม1แล้ว spacebar มานะครับผมเนี่ยจะเห็นเนาะว่า skill 2อ่ะมีโอกาสไม่โดนนะพยายามลากเอานะครับผมลากแล้วก็ skill 2เอานะซึ่งอันนี้พี่ปรับระดับ hard นะมีโอกาสตายเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยก็พยายามสไลด์หลบ skill มานะแล้วก็ลากเนาะ skill 2มันค่อนข้างพอสมควรอยู่แล้วนะครับผม skill 3เนี่ยเราใช้ก็ได้นะปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราวิ่งเร็วอะแล้วเราก็กด เดินกลับมาแล้วก็ spam skill 1 2หรือ2 1ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย คือมันเคลียร์มอนดีนะคนดู แล้วก็พยายามไม่ต้องไปแลก damage กับมอนมากนักนะ ตัวมันไม่ได้แบบเรียกว่าไงอะ จะถึกขนาดนั้นอะมันก็เจ็บเจ็บได้เหมือนกันแหละคนดู นี่ skill 3ปึ๊บ skill 2ปั่น คือจุดเนี้ยพี่คิดว่า เอาตรงๆนะลากมอนขึ้นมาแล้วก็ฆ่าตัวเนี้ยน่าจะดีกว่าลากมอนขึ้นมาแล้วก็เดินมาฆ่าตรงนี้ก่อนแล้วค่อยลงไปเคลียร์อีกชุดหนึ่งน่าจะง่ายกว่าหรือไม่ก็ ulti เลยพี่คิดว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับผมเพราะ ulti มันเร็วอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวตีบอสก็เรารู้กันอยู่แล้วว่าคือ buff แล้วก็ ulti ก็ตายแล้วครับเพราะว่ามันค่อนข้างแรงนะ ulti ของตัวละครตัวนี้นะครับผม คือแรงมากอะแรงจนพี่แบบโอ้ มหัศจรรย์นะครับผมอ่ะ skill ไปปุ๊บ2ปั่น3อ่ะเนี่ยมา3เพราะว่ามอนตัวเนี้ยเรา combo ชุดเดียวไม่ตายอยู่แล้วคนดู เพราะว่าด้วยนิสัยด้วยนะครับผม แล้วก็ของด้วยนะครับมันไม่ไหวเนาะ เราก็ต้องประมาณนี้นะเนี่ย ulti cooldown เสร็จแล้วคนดูเร็วปะ ulti เลยครับ เราคิดดูดิ <laughs> เนี่ยยังเหลือแบบให้เคลียร์ได้อีกเกือบชุดหนึ่งอะตรงเนี้ย ชุบไปแล้วครับเนี่ยกด spacebar นะตอน skill หนึ่ง คือมันลากได้ไกลมากนะแล้วมอนเนี่ยก็ตามด้วยนะครับผมเพราะมอนด่านเนี่ยมันตามมาแล้ว กด skill 3มีแค่ไอตัวใหญ่เนี่ยที่มันจะไม่ตามนะครับ แต่เราพยายามเคลียร์ได้นะครับ จุ๊บเนี่ยดูไม่ได้ยากอะไรเลยนะ ulti ตรงนี้เก็บไว้ก็ได้นะเพราะเดี๋ยวเราได้จัดไคโดชุดใหญ่ไปเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้เวลามาถึงแถวๆเนี้ยนะไม่ต้องใช้ ulti แล้วแต่ถ้ารู้สึกว่าเคลียร์มอนยาก ulti ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะถ้าอัดไคโดเนี่ย จะตายไวขนาดไหนนะ พี่ buff ก่อนนะ ใส่เลยปื๊ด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 เชี่ยโคตรเร็ว ซองกิงอูพี่ยังทำไม่ได้เลยคนดู <laughs> พี่เอา buff คิริคอลมา2ตัวนะนั่นก็คือซองกิงอูกับไคโดนะ What the fuck ตัวนี้ถ้าเล่นดีๆพี่ก็ว่าเวลา story คือเร็วมากนะอันนี้พี่ก็ test เฉยๆเดี๋ยวมาดู boss rush กันดีกว่าว่ามันจะประมาณไหนนะ แต่ boss rush เนี่ยพี่ยังไม่ชัวร์นะว่าจะคิด combo ให้ตัวละครนี้ยังไงนะมาถึงควร ulti พร้อม buff คู่เลยไหมหรือยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันนะเดี๋ยว test ให้ดูสัก2รอบแล้วกัน เดี๋ยวนี้เราจะแบบไม่ boost แล้วกันยังไม่ boost ตอนแรก เอ้ยหรือ boost เลยใส่สุดเลยมาถึงปุ๊บใส่สุดแม่งเลยพี่อยากรู้เหมือนกัน มันจะจบยังไงนะ สำหรับ boss rush นะครับผมก็คือมาถึงปุ๊บใช้ตัว assist แล้วก็ ulti เลยนะครับผมนี่ด่าน boss rush ใหม่นะครับ ใส่เลย จูจูโอ้ยโอ้ยคนดู3รอครับ skill 2 1โอ้โหไม่ work แฮะ สงสัยต้อง เก็บ ulti ไว้หรือเปล่า แต่พี่คิดว่าอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะเพราะว่า ulti มันอะ cooldown เร็วมากคนดูเห็นไหมเหลือ10วิละ เนี่ยแต่ไอตัวที่หนึ่งอะ ตัวที่หนึ่ง ulti ไปเลยครับส่วนตัวที่สองไม่ต้องครับแล้วรอมาใช้จากตัวที่สามนะผม ปืดปืดปืดโอ้โหแรงมากโอ้โห อุ้ยจริงๆตัว assist ไม่ต้องใช้ก็ได้นะรอบแรกอะ เชื่อลองอีกที อุ้ยตีแรงนะนี่ขนาดของพี่แบบกระจอกกระจอกนะเนี่ย คนตีดีนี่แม่งไม่โหดกว่าซองจินวูอีกวะ พี่คิดว่ามีคนน่าจะทำเวลาได้เร็วเลยแหละ แบบหลัก10 วิอ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับผมอุ้ยตัวนี้โหดนะเนี่ยโหดกว่าดีโออีกนะตีบอสเนี่ย มีแววว่าจะโหดกว่านะ ขนาดดีโอพี่ดีไว้พี่ยังตีไม่ได้ขนาดนี้เลย อ่ะ ใส่ตีเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาบูทกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะ ใช้ตัว assist เสริมเข้าไปแล้วตีอย่างนี้ work กว่าไหม ไม่ค่อย work เท่าไหร่คนดู <laughs> แต่ก็ยังดีกว่านะ รู้สึกว่ายังดีกว่ารอบแรก หรือเปล่าเดี๋ยวดูเวลาเอาก็รู้ โอเคเร็วอยู่นะ เอา ไปครับปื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 บ ดีกว่ารอบแรกจริงด้วยคนดู โหดมากตัวนี้พี่คิดว่ารอบสองอ่ะหาพวกตัว damage มาใส่แทนดีกว่าพวกอันนี้พวกคีใช่ไหม skill ธรรมดามันคีไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ โหตัวนี้เพิ่ง ulti โหมี cooldown เยอะนะพี่ว่าแม่งโกงจัดเลยนะตัวนี้ ว้าว มหัศจรรย์ <laughs> ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับอัปเดตนี้โอ้โหตัวละครตัวนี้นี่น่าจะเป็นตัวละครใหม่เลยนะแทนดีโอได้ละกันพูดงี้ดีกว่า นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรแล้วนะถ้าสงสัยอะไรก็เมนไว้นะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวรอคลิปต่อไปรอดูมูจิโร่นะครับจะประมาณไหนนั่นเองนะครับผม